พี่มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะพี่ขา อี พี นี้นะของร้านรัดนะ เอาไว้ไลฟ์เวลาขายกรอบพระค่ะพี่ขาพี่เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ พี่มาชมนะ นี่เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนาะพี่พี่ชมดูนะเนี่ยปิดตาหลวงปู่โต๊ะเวลาเราซื้อกรอบไปใช่ไหมคะพี่นี่เราก็จะทำแบบนี้นะคะ พี่ขานี่ เราจะลองยางเข้าไปแบบนี้ค่ะพี่ลองยางเข้าไปนะ โทษทีนะคะ พี่นี่ลองยางเข้าไปก่อนแบบนี้นะคะ พี่ขาแล้วก็ใส่พระปิดตาเข้าไปค่ะพี่ใส่พระปิดตา และที่เราซื้อกรอบพระนะคะ พี่ทางร้านจะส่งรางยางรองไปให้ค่ะพี่เองนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะใส่เข้าไปแล้วก็กดนะคะ พี่ค่อยๆทำนะ แล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะ ก็จะสนิทนะคะ พี่นี่สวยงามแบบนี้ทั้งหน้าข้างหลังค่ะพี่ขานะทำให้พอดีนะคะ นี่แม่ค้าสาธิตให้ดูเนาะว่าทำแบบนี้นะคะ พี่สำหรับกรอบพระปิดตานะคะ พี่ต่อไปนะคะ พี่มาชมนี่ค่ะกรอบพระพุทธชินราชนะ ก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ พี่นี่ใส่ยางรองแบบนี้นะคะ พี่ขานี่ใส่ยางรองแบบนี้ค่ะ พระพุทธชินราชจะพอดีนะคะ พี่พระพุทธชินราชจะใส่ได้สองอย่างนะคะกรอบพุทธชินราชจะใส่หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าได้ค่ะเก้าเจ็ดได้นะคะ พี่จะให้ลองยางไปคนละเบอร์กันเลยค่ะ พี่ให้พี่ย้ำนะคะ พี่ว่าพี่จะไปใส่พระอะไรหนูจะให้ไปสองเบอร์เลยค่ะพี่ค่ะเนาะมันจะมีรองยางที่มันจะมีแบบอย่างนี้ค่ะ เบอร์แรกนะคะ มันจะบางค่ะ เบอร์ที่สองนะคะ พี่มันจะหนานี่เลยนะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองพี่บอกนะคะ ทางร้านจะใส่ให้ไปแบบนี้เลยค่ะ พี่แถมไปให้พี่ใส่นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ปิดแบบนี้ก็จะได้แล้วค่ะพุทธชินราชนะคะ ด้านหน้าก็จะสวยแบบนี้ค่ะพี่ขาด้านหลังก็จะสวยแบบนี้ค่ะพี่นะ จะพอดีแบบนี้เลยค่ะ พี่ปรับขนาดตามความพอดีของพี่เลยนะคะสำหรับกรอบทองนะคะ พี่เป็นกรอบเกรด เอ นะคะ ทองไมครอนค่ะพี่ขาเนาะต่อไปมาดูพระสมเด็จนะคะ พี่สมเด็จนี่ค่ะ ยกซุ้มนะ จะใส่เช่นกันค่ะพี่เดี๋ยวแม่ค้าเปิดให้ดูนี่แบบนี้ใส่ตัดไม่พอดียังไง พี่ก็ลองให้พอดีนะคะ พี่พอเราใส่พอดีแล้วนะคะแป๊บนึงนะคะพี่พอเราใส่พอดีแล้วนะคะ พี่ขาใส่พอดีแล้วเราก็ปิดไปอย่างนี้ค่ะ พี่ก็จะไม่เห็นขอบหรือเห็นรอยเลยค่ะ เห็นจะเห็นองค์พระสวยงามค่ะพี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่นะนะถ้าพี่ไม่เข้าใจยังไงสอบถามได้นะคะ แต่พี่ท่านใดที่ใส่กรอบพระอยู่แล้วจะเข้าใจค่ะ พี่ขาว่าเขาใส่กันแบบนี้เนาะต่อไปเป็นนี่ค่ะพี่ใส่รูปหล่อค่ะพี่ขานี่ใส่รูปหล่อนะ อันนี้เป็นถ้านัดจำไม่ผิดนะ เป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่นี่นะ ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ พี่พี่บอกเบอร์มาให้โทษนะคะ พี่ไฟมันวิ่งค่ะ พี่บอกเบอร์มาให้ชัดเจนนะคะ พี่นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ ไฟสปอตไลท์มันวิ่งนี่ค่ะพี่นี่นะคะ พี่นี่ใส่หลวงพ่อทบนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ ถ้าใส่หลวงพ่อทบนะพี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะนี่ค่ะ หลวงพ่ออื่นก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ พี่บอกมานะ แม่ค้าจะให้ยางยางลองไปสองเบอร์นะคะ พี่น่าจะเป็นแบบนี้กรอบของทางร้านนะคะ พี่จะมีหลายแบบมากค่ะกรอบใบเสมานะคะ อันนี้เป็นใบเสมานะคะ พี่กรอบใบเสมาพุทธชินราชนะ อันนี้เป็นแบบ หลังปิดค่ะพี่หลังปิดนะนี่หลังปิดจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่หลังปิดนะคะพี่นี่ค่ะกรอบใบเสมาพุทธชินราชหลังปิดนะเดี๋ยวแม่ค้าอันนี้เป็นกรอบสาธิตนะแม่ค้าจะเปิดให้ชมนะคะพี่เวลาใส่ไปแล้วใส่รองยางไปให้แน่นๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะถ้าเกิดว่าพอดีหรือยังไงก็อัดลงไปนะคะพี่พระจะไม่เสียหน้าแล้วก็ปิดลงไปอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่แบบนี้นะอันนี้เป็นหลังเลี่ยมนะคะพี่สำหรับกรอบพระทองไมครอนนะคะพี่ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะค่าจัดส่งไปทางนะคะพี่เหมาเหมาไปที่ยี่สิบบาทเลยค่ะพี่ขาเพราะไปรษณีย์จะหัก สามเปอร์เซ็นต์ จากทางร้านอีกนะคะพี่ มีต้นทุนอยู่แล้วค่ะเพราะพี่กรอบเป็นกรอบอย่างดีนะคะพี่นี่กรอบพระร่วงค่ะตระกูลพระร่วงมีหมดนะคะพี่นี่กรอบพระร่วงกรอบพระร่วงจะแพงกว่าเพื่อนเลยค่ะพี่กรอบพระร่วงจะสามร้อยนะคะพี่จะส่งไปทางก็ บวกยี่สิบบาทเป็นสามร้อยยี่สิบค่ะพี่ค่ะนี่เป็นกรอบพระนางพญานะคะพี่ใส่ยางรองเหมือนกันค่ะทางร้านจะให้ไปสองเบอร์นะคะเพื่อความชัดเจนเนาะเบอร์หนึ่งและเบอร์สองแล้วจะมีห่วงแบบนี้ให้ไปค่ะพี่ค่ะห่วงอย่างเงี้ยค่ะแม่ค้าจะให้ไปเลยถ้าพี่ท่านใดบอกว่าห่วงห่วงหายเดี๋ยวแม่ค้าแถมให้เป็นสองห่วงได้ค่ะมีกรอบพระสมเด็จนะคะพี่เข้ามาใหม่นะเป็นยกซุ้มสีนาคนะคะพี่นี่สีนาคนะสีนาคก็สวยค่ะพี่ค่ะนี่สีนาคนะกรอบพระสมเด็จค่ะเท่ากันค่ะขายราคาเดียวกันค่ะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสีนาคนะคะพี่หรือบางคนเขาเรียกทองชมพูค่ะพี่ขาเนาะ ปีศูนย์สองก็มีนะคะพี่ใส่หลวงพ่อกลวยปีศูนย์สองมีนะเหรียญกลมนะคะพี่มีทั้งแบบลงยาแล้วไม่ลงยาค่ะพี่ขานี่เหรียญกลมนะมีทั้งสองแบบเลยแล้วก็เหรียญหลวงปู่ไข่อะไรก็มีค่ะพี่นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ก็มีนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนก็มีนะมีทั้งแบบมีเพชรและไม่มีเพชรแบบนี้ไม่มีเพชรนะคะพี่แล้วก็แบบมีเพชรค่ะพี่ขานี่ นี่ค่ะพระรอดก็มีค่ะพี่พระรอดนะพระรอดจ้ะพระรอดก็มีนะมีแบบมีเพชรแล้วก็มีเวสสุวรรณก็มีจ้ะพี่เวสสุวรรณก็มีนะ มีแค่แทบทุกแบบแหละค่ะพี่นี่เวสสุวรรณนะแล้วก็ เป็นเหรียญระฆังอย่างเงี้ยค่ะพี่ค่ะนี่หลวงพ่อพรหมก็มีนะคะพี่นี่เจ้าสัวทางร้านก็มีนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูเนาะเหรียญเจ้าสัวก็มีค่ะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่นี่เจ้าสัวนิยมนะมีเหมือนกันค่ะพี่ขานี่เจ้าสัวนะเป็นหน้าเพชรแบบนี้หน้าเพชรพลอยนะคะพี่นี่หลวงพ่อปานเป็นลงยาค่ะพี่ค่ะใส่ได้ทุกพิมพ์นะคะพี่หลวงพ่อปานนะนี่พิมพ์ลงยาค่ะ ใส่พิมพ์ลงยามาอันนี้เป็นเหรียญเสมาค่ะพี่เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะพี่นี่ นะคะพี่พี่บอกมานะว่าพี่ชอบแบบไหนกรอบนะคะพี่จะเข้าทุกวันศุกร์ค่ะทุกวันศุกร์นะถ้าพี่จะสั่งกรอบนะพี่โทรมาตั้งแต่วันพฤหัสวันพุธได้เลยค่ะอันนี้เป็นหลวงปู่โตพิมพ์เล็กนะคะพี่ค่ะมีมีทุกแบบนะคะพี่มีแทบทุกแบบเนาะกรอบมีเยอะค่ะนี่เป็นสมเด็จยกซุ้มค่ะพี่ค่ะนี่สมเด็จยกซุ้มก็สวยนะคะพี่นี่ลงยาสวยๆแบบนี้เลยพี่ท่านใดนะใส่ผู้ชายเหมาะสมนะคะพี่พระสมเด็จนะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ทางร้านมีเยอะนะคะพี่กรอบค่ะพี่นี่อันนี้เป็นศูนย์ห้าเตารีดค่ะพี่ใส่ได้เลยนะคะสำหรับพี่ท่านใดนะเก็บสะสมหลวงปู่ทวดนะคะพี่เอาไปใส่ไว้ได้ค่ะเพื่อเป็นการที่หน้าพระเราได้สวยๆไม่มีรอยชำรุดนะคะพี่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ดูนะ หลวงพ่อเงินก็มีค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเงินนะ เดี๋ยวให้พี่ดูพี่หลายคนแล้วซื้อหลวงพ่อเงินไป บางคนชอบแบบลงทองก็เป็นแบบนี้ค่ะไอ้ลงมีเพชรพลอยค่ะพี่ค่ะก็แบบนี้ ถ้าแบบเรียบๆก็เป็นแบบตัวนี้เลยค่ะพี่นะ พี่บอกมาได้เลยนะ ว่าชอบแบบไหนสำหรับ อี พี นี้นะคะ แม่ค้าก็จะไลฟ์ให้ชมเกี่ยวกับพระเนี่ยค่ะ สาธิตให้ดูนะเผื่อพี่ท่านใดบอกว่าซื้อไปไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า แม่ค้าก็จะทำให้ดูค่ะ แถมยางรองไปสองเบอร์นะคะ พี่แบบบางและแบบหนานะ ห่วงนะคะ พี่ถ้าพี่กลัวหายนะ ขอเพิ่มมาได้จ้ะค่าจะส่งไปทางนะพี่ขาเหมาเหมานะ ยี่สิบบาทค่ะพี่แต่พี่ท่านใดสั่งสองชิ้นขึ้นไปแม่ค้าไม่คิดนะคะ พี่ขาสองชิ้นขึ้นไปไม่คิดค่ะสิบชิ้นนะคะ แถมฟรีหนึ่งชิ้นนะคะ ยกเว้นกรอบพระล่วงนะคะ พี่กรอบพระล่วงแถมไม่ได้เนาะถ้าพี่สั่งสิบชิ้นเป็นสมเด็จทั้งหมดเลยแม่ค้าแถมให้หนึ่งชิ้นค่ะห้าชิ้นนะคะฟรีห้าชิ้นนะคะ พี่ฟรีค่าจัดส่งค่ะ พี่ยางรองนะคะ จะแถมไปสองเบอร์ค่ะนี้เป็นเบอร์เบอร์บางนะคะ คือเบอร์หนึ่งค่ะ หนาคือเบอร์ที่สองค่ะพี่ค่ะค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าพี่ท่านใดยังฟังแล้วไม่เข้าใจโทรมาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ พี่ว่ามีกรอบแบบไหนบ้างนะสำหรับ อี พี นี้แม่ค้าก็กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ